มาดูเชฟนะครับ ราคาเงินสดนะครับ แบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 290,000 สภาพแบบนี้ไม่ถึง 300,000 290,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับ แคปยกสูงเชฟ เลขไมล์60,000 กิโลนะครับ ตัวนี้เป็น COLORADO นะครับ แคปสูงตัว LT นะครับ ตัวนี้เป็น LTZ เลยตัวท็อปเลยนะครับ เลขไมล์60,000 โล รถปี 2019 นะครับ ราคาอยู่ที่ 290,000 บาท ตากล้องมาดูภายใน ให้ดูภายในนะครับ เบาะใหม่เอี่ยมภายในใหม่มากดูพวงมาลัยนะครับ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ กับเลขไมล์หลักหมื่นกิโลนี่บอกเลยว่าคันนี้สภาพ 90%เลยดูผ้าหลังคา ตากล้องซูมผ้าหลังคาเข้าไปนะครับ ให้ดูผ้าหลังคาใหม่ๆ สดๆ แบบนี้ไปดูห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องมันจะสวยเบอร์ไหนนะครับ ใครที่อยากซื้อรถเงินสดนะครับ แล้วราคาไม่ถึง 300,000 อยากได้แคปเปิดได้ แถมเป็นตัวสูงด้วย แนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับ รถสีขาวนี่นะฮะแล้วรถเดิมไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับเฮียหมูการันตีให้นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมอ่ะตากล้องไปน็อตฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงเป็นไงครับ ไม่มีแกะไม่มีแพะแน่นอนนะครับ ไล่มาเลยนะครับคันหน้าเดิมสนิทนะครับ ของเหลวเฮียหมูเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ การันตีว่ารถพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ใครต้องการรถตัวสูงล้อแม็กลงมาให้เรียบร้อย จัดทรงมาให้เรียบร้อย ภายในใหม่ ๆ แบบนี้ แถมคอกสแตนเลสเสมอหลังคา ใครไม่ชอบถอดออกได้นะครับ หรือใครต้องการที่จะบรรทุกนะแบบนี้ดีที่สุดนะครับ ก็เหมาะที่สุดกับการเอาไปบรรทุกยกสูงน้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ราคา 290,000 บาทแบบนี้เฮียหมูจัดให้ครับ